เรื่องนี้เป็นเศษส่วน พหุนามนะครับเศษส่วนพหุนาม ย้อนกลับไปความเดิมตอนสมัยที่เราเป็นเด็กน้อยเนาะ หากเราต้องการบวกลบเศษส่วน วิธีการ ที่เรามักจะใช้กันคือเราทำยังไงครับ เช่นครูมี3ส่วน4บวก1ส่วน2แบบเนี้ย ทำส่วนให้เท่ากันโดยส่วนที่เท่ากันน่าจะเป็นเลขอะไรฮะ ส่วนเท่ากันเป็นเลข2ได้ไงเลขอะไรเลข4แสดงว่าตัวข้างหลังเรา8แล้วเข้าไป คูณ2เข้าไปเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็น3บวก2เป็น5ส่วน4ถูกไหมครับได้5ส่วน4นี่คือวิธีที่1แต่วิธีการที่ทำส่วนเท่ากันนั้นไม่เหมาะกับกรณีที่ส่วนเป็นเลขเยอะๆหรือส่วนที่หาคอรนอยากๆมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือใช้หลักการคูณไขว้คุณเลือกที่จะใช้เลขตัวเดิมเลยนะเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพว่าต่อให้ใช้การคูณไขว้คำตอบก็จะได้เท่าเดิมนะครับ วิธีการคูณไขว้นะครับก็จะเอา4ขึ้นไปคูณกับ1ได้4บวกเอา2ขึ้นไปคูณกับ3ได้6และเมื่อคูณไขว้เสร็จแล้วต้องเอาตัวส่วนมาคูณกัน4คูณ2ได้8โอเคนะครับจากนั้นคิดเลขครับ4บวก6ได้10ส่วน8ซึ่งทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้5ส่วน4เท่ากันไหมเท่ากันแต่พอดูลักษณะแบบนี้วิธีนี้จะง่ายกว่าเพราะมันเป็นตัวเลขแต่ในความเป็นจริง มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขไงมาเจอแบบนี้เราจะทำคอรนอให้เท่ากันได้ยังไงล่ะ เพราะมันเป็นพหุนามถูกไหมฮะเราก็เลยจะใช้หลักการคูณไขว้ โอเคไหมครับ พร้อมนะตั้งสติดีๆนะหาพื้นที่ว่างไว้ก่อนเลย เปลี่ยนโหมดเป็นปากกาสีดำบ้าง โจทย์ของเรานะครับคือ x x ส่วน x บวก4นะครับแล้วก็บวกกับ1ส่วน x เท่ากับ3ส่วน4อ่ะ เรารวมฝั่งซ้ายให้เสร็จก่อน นะครับรวมฝั่งซ้ายให้เสร็จเราก็เอา x ขึ้นไปคูณกับ x ได้ x กำลัง2บวก เราเอา x บวก4ขึ้นไปคูณกับ1ก็ยังคงเป็น x บวก4เช่นเดิม จากนั้นอย่าลืมเอาตัวไหนมาคูณกัน ตัวข้างล่างคูณกันตรงนี้ถูกไหมครับ x บวก4คูณ x ก็กลายเป็น x กำลัง2บวก 4x นะฮะ x กำลัง2บวก 4x ขวามือยังคงเป็น3ส่วน4กลายเป็นแบบนี้ก่อน ตัวเลขเดี๋ยวเราจะแก้สมการหาต่อ งงไหม ไม่งงนะ จากนั้นเราจะคูณไขว้ข้ามสมการ เอา4ขึ้นไปคูณกับก้อนนี้ เอา x กำลังสองบวก4ขึ้นไปคูณกับก้อนนี้ เวลาขึ้นไปคูณแล้วตัวส่วนจะมีอยู่อีกไหม ตัวส่วนจะไม่มีแล้วนะครับ4ขึ้นมาคูณกับ x กำลังสองก็กลายเป็น 4x กำลังสองบวก 4x บวก16ขวามือเอาขึ้นไปคูณกับ3ได้เป็น 3x กำลังสอง บวก 12x นะครับ 12x การจะหาสมการ เราพบว่าสมการตอนนี้เป็นสมการกำลังสองถูกไหมฝั่งขวา จะต้องเป็นเลข0ก็คือย้ายไปรวมกันฝั่งซ้ายให้หมด 3x กำลังสองบวกอยู่ครูย้ายไปหักออกจาก 4x กำลังสองเหลือเพียง x กำลังสองนะครับ 12x บวกอยู่ ครูย้ายเป็นลบตรงนี้เป็นลบ 8x บวก 16ขวามือเป็น0ยัง เป็น0แล้วนะครับ จากนั้นพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราพบว่า x กำลังสองลบ 8x บวก16แยกเป็น2วงเล็บได้คืออะไรเอ่ย เป็นกำลังสองต้องแยก2วงเล็บเสมอนะครับ4กับ4เครื่องหมาย ลบ4กับลบ4เอ้ยเหมือนกันนี่แสดงว่า x ของเราเป็นเลขอะไร เป็น4เพราะนั้นคำตอบของเราข้อนี้คือ x เท่ากับ4นั่นเอง ใช่ x เท่ากับ4โจทย์แบบนี้ เราจะทำก็ต่อเมื่อเขาให้เราหาค่าเป็นตัว x ออกมาเนาะ แต่ถ้าเขามีโจทย์มาให้เขามีก 4ข5ค6ง7เราจะไม่ทำวิธีแบบนี้มันช้า เราจะวิธีการเอาตัวเลือกเนี่ยเอาช้อยเนี่ยไปแทนในโจทย์ พอแทนแล้วข้อไหนให้ค่า3ส่วน4อันนั้นแหละคือคำตอบ เห็นภาพออกไหมมันจะเร็วกว่าถูกไหมแค่เราคิดเลขอ่ะเพราะนี้เราต้องคูณไขว้ทั้งสองรอบได้เสร็จก็ต้องมาคูณฝั่งนี้อีกแล้วก็แยกตัวประกอบหาคำตอบอีกจะยาวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีช้อยเราก็จะช้อยไปแทนนะ แทน x แทนที่ตัว x อย่างข้อนี้ครับลองแทนดูก็ได้เนาะข้อนี้คำตอบคือ4ใช่ไหมลองเช็คดูนะ โจทย์คือ x ส่วน x บวก4เนาะก็กลายเป็น4ส่วนอะไรฮะ4บวก4นะครับก็คือ1ส่วนแล้วก็บวก1ส่วน x ดูซิว่าจะเท่ากับ3ส่วน4ไหม นี่แทนเป็น4เลยละกัน ตรงนี้คือ4ส่วน8ทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้1ส่วน2ถูกไหมครับ บวกกับ1ส่วน4อ้าวตัวส่วนไม่เท่ากันแปะ2เข้าไป ถามว่าได้3ส่วน4ไหม ได้เนี่ยครับก็ได้คำตอบละ แต่ถ้าเขาไม่ให้ตัวเลขมาเนี่ยเราก็ต้องแสดงวิธีทำ โอเคนะ เพื่อให้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นไปดูข้อ2ครับ สำหรับข้อที่2เป็นเครื่องหมายลบแบบเนี้ยต้องระวัง x ส่วน x ลบ2ลบกับ x ส่วน x บวก2มีค่าเท่ากับ4ส่วน3นะครับมีค่าเท่ากับ4ส่วน3เราจะมาเริ่มคูณกันก่อน นะครับคูณกันก่อน น่าจะใกล้ละ ถ้าหมด 9:20 แล้วเพื่อนไม่มาเดี๋ยวครูปล่อยเลยเนาะใช่เพื่อรอเรียนวิชาต่อไป เอา x บวก2ไปคูณกับ x ได้เป็น2บวก 2x จากนั้นตามด้วยเครื่องหมายลบนะต้องระวัง ถ้าหลังเครื่องหมายลบจะเป็นพหุนามเปิดวงเล็บรอไว้เลยครับไม่งั้นเดี๋ยวผิด เอา x ลบ2ขึ้นไปคูณกับ x ได้เป็น2ลบ 2x นะครับและอย่าลืมตัวส่วนนำมาคูณกัน2ลบ ลบ4เพราะมันคือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังเราก็หาจากหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เลยนะครับหรือใครจะคูณกระจายเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะ ขวามือของเราเป็น4ส่วน3ฝั่งซ้ายรวมกันให้เสร็จนะครับรวมกันให้เสร็จ ตรงนี้คือ x กำลังสอง กระจายลบเข้าไปตรงนี้จะได้เป็นลบเลยฮะ แสดงว่ามันตัดกันหายไปนะ ถูกไหมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบวกตรงนี้เป็นลบก็ตัดกันหายไป ตรงนี้เหลือบวก 2x ตรงนี้ลบกระจายเข้ามาลบเจอลบเป็น บวกแสดงว่าคือ 2x บวก 2x เป็น 4x ตัวส่วนเป็น x กำลังสองลบ4ขวามือเป็น4ส่วน3นะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้จะง่ายละ เราก็จะใช้หลักการคูณไขว้เอา3ขึ้นไปคูณกับ 4x ได้ 12x แล้วก็เอา x กำลังสองลบ4ไปคูณกับ4เป็น 4x กำลังสองลบ16แต่ว่าบังเอิญ หน้า x กำลังสองเนี่ยมันเป็นบวกอยู่แล้ว แทนที่ครูจะทำขวาให้เป็น0ครูก็ทำซ้ายให้เป็น0ก็แล้วกันเพราะครูไม่อยากให้หน้าดีกรีของ0ติดลบ ไม่งั้นมันจะแยกยาก ครูก็เอา 4x กำลังสองคงไว้เหมือนเดิม12บวกอยู่ย้ายไป ลบ 12x ลบ16ซ้ายมือเป็น0เรียบร้อย ซ้ายมือเป็นศูนย์เรียบร้อย พอซ้ายมือเป็นศูนย์แล้วสังเกตอีกเลขตรงนี้เป็น4เลขตรงนี้เป็นลบ12เลขตรงนี้เป็นลบ16สามารถเอาเลขอะไรหารตลอดได้ มีมากกว่า2ไหม ครูเอา4หารเนาะ หารแบบ teacher หารเลยนะซ้ายมือก็จะเป็น0ถูกไหมครับ4ต่อ4 0เท่ากับ x กำลัง2ลบกี่ x ครับ 3x ลบเท่าไหร่ฮะ ลบ4เป็นกำลัง2อีกแล้วต้องแยก2วงเล็บครับ 3x ลบ4กับ x ตอบสับประจุด้วย บวก1เพราะนั้นคำตอบของหนูคือ4กับ4กับ คะแนนหายไปแล้วค่ะ4กับ1อ่ะ4กับลบ1นะครับต้องดูเครื่องหมายให้ชัดเจน วิธีคิด อ๋อน่าจะใช้สูตร มันจะใช้สูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a สูตรนั้นน่ะยาวๆนั่นน่ะครับ ใช่ถ้าเป็นเรื่องนี้ส่วนใหญ่ถ้าเขาไม่ออกยากนะ ส่วนใหญ่ดีกรีสองอ่ะจะแยกได้เสมอ แต่ถ้ามันแยกไม่ได้มันหาเลขสองตัวไม่ได้มันก็จะใช้ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ใช้สูตรเนี้ย ถ้าใน root ติดลบหาค่าไม่ได้ ถ้าใน root เป็นศูนย์มีคำตอบเดียวแต่ถ้าใน root เป็นตัวเลขที่ถอดได้หรือถอดไม่ได้ก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่ลบหาได้สองคำตอบคำตอบแรกเกิดจากลบ b เอามาบวกกับค่าข้างหลังคำตอบที่สองเกิดจากลบ b ลบกับค่าข้างหลังนะครับมันก็มาจากตรงนี้ สมมุติว่าจะโจทย์คือ y เท่ากับ 2x กำลังสองลบ 5x บวก1เนาะ อันนี้คือค่าของ a อันนี้คือค่าของ b แสดงว่า b คือลบ5อันนี้คือค่าของ c แต่ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นบวกแสดงว่า b ของหนูจะเป็นอะไรแทน เป็น5แทน เพราะว่าฟอร์มของเขาคือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับ0 a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเลย <coughs> b คือสัมประสิทธิ์หน้า x แล้วต้องเป็นบวกถ้าเป็นบวกก็ตอบเลขนั้นได้เลยแต่ถ้าเป็นลบก็ตอบ ลบ อย่างเนี้ยบวก 5x เพราะนั้น b ของหนูก็เท่ากับ5แต่ถ้าเป็น 2x กำลังสองลบ 5x บวก3แบบเนี้ย b ของหนูเป็นอะไร ลบ5นะครับก็ได้ประมาณนี้ นะอันนี้ที่คุณนกสอนนะคะอ่ะมาดูข้อสุดท้ายน่าจะได้ทันข้อนี้เป็นข้อสุดท้าย ขอเป็นข้อที่3แล้วกันนะครับ <coughs> ข้อที่3โจทย์ของเราคือ 2x ส่วน x บวก1โจทย์เรื่องพวกนี้ถ้าจะแม่นต้องทำบ่อยๆนะครับเขาเรียกว่ามันเป็น algebra เนาะพีชคณิต ไม่มีการตีโจทย์ก็คือแก้คูณอย่างเดียวแยกตัวประกอบอย่างเดียวนะฮะเท่ากับ25ส่วน24 step เดิมเลยนะฮะทำแบบเดิมเลยคูณไขว้ขึ้นไป อันนี้ก็จะได้เป็น 2x กำลัง2บวก 6x แต่ว่าข้อนี้มันลบกันอยู่นะเป็นลบปุ๊บเปิดวงเล็บรอไว้เลยทุกครั้งนะครับเอา x บวก1ไปคูณกับ x ได้เป็น x กำลัง2บวก x วงเล็บปิดขวามือก็เป็น25ส่วน24แต่อย่าลืมตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนก็นำอะไรครับ x บวก1ไปคูณกับ x บวก3ซึ่ง x บวก1คูณ x บวก3ได้เท่าไหร่เอ่ยบวก 4x บวก3วิธีคูณให้ไวก็คืออ้าวอันนี้มันคือการเหมือนการแยกสองเล็บอยู่เลข2ตัวนี้คูณกันได้พจน์ท้ายถูกไหมแสดงว่า1คูณกับ3ได้3และ1บวกกับ3ต้องเป็น4มันต้องลิงก์กันไปลิงก์กันมาแบบนี้ถึงจะเร็วนะครับอันไหนครับข้อนี้คืออันนี้มันเป็น x กำลัง2ลบ4เพราะว่าก่อนที่จะเป็น x กำลัง2ลบ4มันเป็น x ลบ2คูณ x บวก2มันเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังเรามองแบบนี้ได้แต่ว่าพอเป็นข้อนี้ปุ๊บมันเป็นคนเลขคนละตัวกันถ้าจะสังเกตได้เลยแบบนี้ต้องทำโจทย์บ่อยๆแล้วมันจะรู้เลยว่าอ๋อแบบนี้ต้องคิดแบบนี้แบบนี้ต้องคิดแบบนี้มันจะคล่องนะครับมันจะคล่องลบตัวเศษให้เรียบร้อย 2x กำลัง2ลบ x กำลัง2เนาะเพราะครูกระจายเครื่องหมายลบเข้ามานะเหลือเท่าไหร่ครับตัวเศษ 2x กำลัง2ลบ x กำลัง2เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ x กำลัง2บวก 5x ทันไหมเพราะว่า 2x กำลัง2ลบกับ x กำลัง2ก็เลยเหลือ x เดียวกำลัง2แล้วก็บวก 6x ลบ x ก็คือ6ลบ1เหลือ 5x นะครับตัวส่วนของเราเป็น x กำลัง2บวก 4x บวก3และขวามือของหนูคือ25ส่วน24ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าติดเครื่องหมายบวกเต็มไปหมดเลยตัดไม่ได้จาก x ตัด x x ตัด x ไม่ได้นะครับไม่ได้นะจากนั้นทำการคูณไขว้ขึ้นไปนะครับเอาตัวนี้คูณไขว้ขึ้นไปตัวนี้คูณไขว้ขึ้นไปก็จะกลายเป็น 24x กำลัง2บวก 120x ขวามือ 25x กำลังสองครูขอขยับนิดนึง 25x กำลังสองบวก 100x บวก ใช่ไหม 4x คูณยี่ บวก 75รวมกันให้เรียบร้อยครับ ครูก็สังเกตอีกแล้วว่า 25x เนี่ยมันอยู่ทางด้านขวามือเนาะ 25x กำลังสองด้วยซ้ำแต่ว่าซ้ายมือเป็นแค่ 24x กำลังสองครูก็ย้าย 24x กำลังสองมาลบ เพราะครูไม่ต้องการให้หน้าดีกรีสูงสุดของครูมันเป็นลบ มันก็จะเหลือเพียงแค่ x กำลังสอง 120x ครูก็ย้ายมาลบอีก แสดงว่าได้เป็นลบ 20x ส่วน 75ทำอะไรไม่ได้เขียนไว้เหมือนเดิม กลับกลายเป็นฝั่งซ้ายเป็นศูนย์แทน ซึ่งก็ไม่ได้ผิด จะซ้ายหรือขวาเป็นศูนย์ก็ได้ พอมาถึงขั้นตอนนี้เป็นดีกรีสองอีกแล้ว step เดิมเลย แยกสองวงเล็บ แยกสองวงเล็บออกมา คูณกันได้75บวกกันได้20หาร5ไม่ได้ครับ เพราะหน้า x กำลังสองไม่มีอะไรให้เราหาร มันไม่เหมือนตะกี้ ตะกี้มันมีตัวเลขอยู่ อย่างตะกี้มันมีเลข4อยู่เลยหารได้ ถ้าจะหารต้องหารได้ทุกพจน์นะครับ มีไหมคูณกันได้75บวกกันได้20 15 5หน้า15เป็น ลบ หน้า5เป็น ถ้าบวกคูณกันมันจะได้ไหมลบนะเท่ากับ0นะ เพราะฉะนั้น x ของเราเท่ากับ15กับ5จบข่าวได้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเขามีโจทย์นะฮะแล้วก็มี choice ให้ก็อย่างที่บอกจะเสียเวลาทำวิธีเหล่านี้ไหมไม่เอา choice ไปแทนเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยให้แบบนั้นหรอก แต่เราก็รู้เทคนิคว่าอ๋อมันสามารถทำแบบนั้นก็ได้ เพราะบางครั้งเขาอาจจะเผลอไงเราก็จับได้เลยนะครับใช่ การคูณไขว้เป็นการกำจัดตัวส่วนออกไปให้หมด โดยวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ